สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำใบงานภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนที่คุณครูจะพาไปฝึกเขียนภาษาอังกฤษ คุณครูก็จะขอทบทวนในคลิปที่ผ่านๆมานะคะ จากที่เด็กๆส่งการบ้านคุณครูมา สังเกตเห็นว่าหลายๆคนเขียนมาผิดนะคะ ผิดยังไงหลายๆคนเด็กๆดูนะคะ คุณครูบอกแล้วทุกครั้งที่มีการเขียนพยัญชนะหรือตัวเลขก็ตามนะ เด็กๆจะต้องเขียนซ้ำรอยของคุณครูทุกตัวนะคะ ขั้นตอนการเขียนคุณครูก็จะบอกไว้ในคลิปทุกคลิปนะคะ แต่หลายๆคนเอามาส่งคุณครู เด็กๆเขียนต่อของคุณครูแบบนี้โดยที่ไม่ได้เขียนซ้ำรอย แบบนี้ถือว่าผิดนะคะ ใช้ไม่ได้นะคะ ฝากผู้ปกครองดูด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆเขียนต่อมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้คุณครูก็จะย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะเขียนตัว B ใหญ่นะคะ คุณครูบอกแล้วว่าทุกครั้งที่เขียนเด็กๆจะต้องเขียนซ้ำรอย ภาษาอังกฤษทุกครั้งจะต้องเขียนเส้นตรงก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนตัว B นะคะ ตัว B สังเกตนะคะว่ามันมีเส้นตรง มันมีกะลาคว่ำ มันมีกะลาหงายนะคะ ภาษาอังกฤษทุกครั้งเขียนที่เส้นตรง เราจะเริ่มจากด้านบนนะคะ จุดด้านบนนะคะ แล้วก็ลงเส้นตรงลงมาถึงด้านล่างนะคะ ตัว B ให้เด็กๆยกดินสอได้ ทำไมถึงต้องยกดินสอได้ เพราะว่าเราจะขึ้นไปใส่กะลาคว่ำด้านบนสุดก่อนนะคะ ใส่กะลาคว่ำลงมาใส่กะลาหงาย สังเกตนะคะว่าเวลาที่เด็กๆขึ้นไปใส่กะลาคว่ำเด็กๆจะเจอรูอากาศ ลงมาใส่กะลาหงายเด็กๆก็จะเจอรูอากาศเหมือนกันนะคะอ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ เขียนซ้ำรอยของคุณครูทุกตัวเริ่มจากเส้นตรงนะคะอ่ะจุดลงเส้นตรงยกดินสอ ขึ้นไปใส่กะลาคว่ำเจอรูอากาศ ลงมาใส่กะลาหงายเจอรูอากาศนะคะ นี่คือตัวอย่างของคุณครูที่เด็กๆจะต้องเขียนซ้ำรอย ทีนี้เรามาดูตัวที่เราจะต้องเขียนเองบ้างนะคะ คุณครูบอกไปแล้วว่าถ้าเด็กๆต่อลงมาแบบนี้โดยไม่เขียนซ้ำรอยนั่นหมายความว่ามันผิดใช้ไม่ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าถ้ามันรอยหายไปนะคะ ไม่ต่อแบบนี้ เราจะต้องเขียนซ้ำรอยตั้งแต่แรกนะคะ ย้ำนะคะว่าเขียนซ้ำรอยตั้งแต่แรก ไม่เขียนต่อของคุณครูฝากผู้ปกครองดูเด็กๆด้วยนะคะ ไม่ปล่อยให้เด็กๆเขียนตามลำพังนะคะอ่ะเริ่มที่เส้นตรงก่อนนะคะอ่ะจุดลงเส้นตรง ยกดินสอ ขึ้นไปใส่กะลาคว่ำด้านบน เจอรูอากาศทันที เสร็จแล้วเส้นมันหายเด็กๆก็วิ่ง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 ลงมาใส่กะลา หงายเจอรูอากาศทางด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะอ่ะตัวสุดท้ายนะคะบรรทัดสุดท้าย จุด ลงเส้น ตรงยกดินสอขึ้นไปใส่กะลาคว่ำด้านบนเส้นมันหายก็วิ่ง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 ลงมาใส่กะลาหงายเจอรูอากาศนะคะทีนี้ที่เหลือนะคะให้เด็กเขียนเหมือนคุณครูทุกตัว เริ่มจากเส้นตรง นะคะเริ่มจากเส้นตรงจุดลงเส้นตรงขึ้นไปใส่กะลาคว่ำลงมาใส่กะลาหงายแบบนี้ทุกตัวไม่เขียน ต่อนะคะย้ำนะคะว่าไม่เขียนต่อ นะคะหลังจากที่เด็กๆได้ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ได้ฟังคลิปนี้แล้วฝากไปยังผู้ปกครองนะคะ ฝึกให้เด็กเขียนให้ถูกหลักนะคะหลังจากที่คลิปจบแล้วให้เด็กๆหยิบใบงานตัว B ขึ้นมานะคะ ฝึกเขียนโดยที่ให้ผู้ปกครอง ถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูดูนะคะแล้วก็ขอแนะนำเพิ่มเติมก็คือให้ทำตามวันให้ตรงกับคลิปที่คุณครูส่งให้นะคะย้ำว่าถ่ายคลิปให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณครูจะ ได้ดูคลิปการเขียนของเด็กๆหลังจากที่คุณครู อัดคลิปเสร็จนะคะคุณครูรอตรวจอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ